สวัสดีครับผมป๋อมนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ทำสีตัวคาลิปเปอร์ตัวนี้ใหม่กันนะครับผมก็ ล้างไปแล้วบางส่วนนะครับ นี่คือผ้าเบรกนะครับผมแกะออกแล้ว ไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่าเราเน้นเรื่องการพ่นสีกันคลิปนี้นะครับ สีที่ใช้พ่นนะครับเป็นสีสะท้อนแสงนะครับ สีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นสีรองพื้นนะครับสีขาวเพื่อให้ตัวสีสะท้อนแสง เด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแลกเกอร์นะครับ เดี๋ยว เนี่ยผมขัดไปแล้วบางส่วนนะเดี๋ยวจะใช้น้ำยานะครับกัดพวกดำนี้ออกเพราะว่า ผมจะเน้นด้านหน้าตรงนี้เยอะให้ต้องให้สวยให้เนียนนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นตรงบริเวณที่โชว์ส่วนตรงอื่นก็อยู่ในล้อ ต้องรายละเอียดก็น้อยลงไปนะครับ เนี่ยครับ ผมใช้น้ำยาตัวนี้นะเดี๋ยวดูนะ แล้วเดี๋ยวก็มาขัดทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับคราบที่มันฝังแน่นนะครับก็จะ หลุดไปได้นะครับ นี่นะครับหลังที่เราแช่น้ำยาไว้นะครับ เราก็ขัดสักหน่อย นะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับแล้วเดี๋ยวก็ขัดกระดาษทรายอีกสักนิดนึงนะครับ ผมจะเน้นเหมือนที่บอกครับเน้นด้านหน้านะ ผมเน้นด้านหน้านะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ขัดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวราดน้ำให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ต้องสวยนะเพราะว่าด้านนี้มันหันออกนอกรถ ก่อนพ่นสีขาวนะครับเดี๋ยวขอรองพื้นบางๆด้วยสีเทาพื้นก่อนนะครับ คราวนี้ก็รองพื้นสีขาวก่อนจะพ่นสีสะท้อนแสงนะครับ พ่นบางๆก่อนนะครับรอบแรก บางๆก่อนนะครับ เนี่ยครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือพ่นแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูชิ้นงานใกล้ๆก่อนนะครับ ก่อนพ่นแลกเกอร์นะครับ ด้านในที่เปื้อนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าที่ผมไม่ปิดกระดาษกาวเนี่ยเพราะผมต้องเอาลูกสูบ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมพวกนี้ใหม่นะครับเพราะของเก่ามันหมดสภาพแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เคลือบแลกเกอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก็ได้ ประมาณในคลิป ผมในมุมผมคนทำนะกับงบที่ลงทุนประมาณ200กว่าบาทนะครับ ผมว่า คุ้มนะครับได้คาลิปเปอร์ใหม่ๆนะครับสวยๆทำเองนะครับ อาจจะไม่ดีเท่าที่เราไปจ้างเขาทำนะครับ ก็คือพ่นคาลิปเปอร์4 pot เนี่ยครับสีดีๆแลกเกอร์ดีๆเงาๆฉ่ำๆนะครับก็ต้องมี สตาร์ทที่ 1,000 ถึง 2,500 นะครับอันนี้ผมลงทุน อยากให้ว่าลงทุนเลยก็คือสีรองพื้นสีขาวสีซ้อนแสงสีเหลืองเนี่ยจากในคลิป short ถ้าเพื่อนๆเคยดูเนาะพ่นคันดราก้อนสีดำผมแล้วสีมันเหลือก็เนี่ยครับเอาพ่นคาลิปเปอร์ของวีโก้4 pot นะครับ ก็ เกือบหมดพอดีเลยเท่ากับว่า มันก็ไม่ต้องจ่ายเงินถ้าซื้อก็ประมาณไม่เกิน200บาทนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะผมจะเน้นชิ้นงานด้านนี้ให้สวยที่สุดเพราะว่า เวลาใส่เนี่ย จะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวท้องตรงนี้นะครับ เน้นที่เขาคนเห็นนะพูดกันตรงๆแบบไม่ต้องอายนะครับ คือถ้าส่งไปทำสีเนี่ยแน่นอนมันสวยกว่านี้แน่นอนแต่ว่า มันก็ต้องใช้เงินมากกว่านี้นะครับมากกว่า200บาทที่ผมจ่าย เดี๋ยวผมจะให้ดูสีสะท้อนแสงนะครับว่ากลางคืนเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ไฟฉายแบ็คไลท์นะครับ เห็นไหมครับ สีชัดเลยเห็นไหมครับ ก็ถ้าใครจะทำ สีคาลิปเปอร์นะครับก็เอาแนวทางนะครับของผมไปเป็นต้นแบบนะครับค่าใช้จ่ายก็ไม่กี่บาทนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ